สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง อ่ามื้อนี้อากาศดี ยิ้มแย้มแจ่มใสครับ เหมาะกับการ ปลูกแซมข้าวใหม่ ครับ อันนี้นานหาเกาครับ ข้าวเตี้ยเล้าแตก แตกก็ยังดีพี่น้อง กะมื้อนี้กะเอาปลา มาปล่อยนาครับ ห้าถุง นี่ปลา ลูกปลานิลครับพี่น้อง ในปลานิลครับกับปลาขาวตะเพียน ครับเอามาปล่อยนะ ปล่อยไว้ถ้า กินน้ำ อ่าหนาแรงครับเห็ดปลาแดกปลาครับ นี่อันนี้ก็สลิดสลิดก็เอาลงประมาณสามบ่อใหญ่ นี่เอาลงไปแล้วครับนี่ ลงไปแล้ว นี่ก็เอาปลา เก็ดเล็กๆน้อยๆลงอีก ครับ ไม่ได้ช่วยให้กินนะครับ อันนี้ครับงามมากพี่น้องโอ้ยเขายางงามเลย ยอดเลย สุดยอดยอดครับ เอาคลิปนี้กับสำนีกันครับ